อีเหรอวะไม่ชอบอีเหรอวะชอบเวสมากกว่าวะ
โอเคครับครับเราเวสครับเราลองบอมนะลองบอมเซอร์ไพรส์นะใช้ดูข้างหน้าหน่อยทำสเวสทำสเวสเซนสปอร์ต
ไปดู
ใครดูในฟาร์ม
ดูจะ
ดู
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดู
เฮ้ยจับจับแคทตี้สเวสไอ้ที่สเกลแคทตี้เวสมาเดินเวสมาเลยสปีดสปีดเวสมาจับสเกลแคทฟูบอมนะจับสเกลแคทฟูบอม
ลูกนอนไว้ลูกนอน
แต่ละท้ายที่กอก
อะไรนะ
แต่ละท้ายที่กอก
ก๊อก P O K K ปาปาโดโอเค
เซนสปอร์ตอยู่นี่นะซัพพอร์ตเดี๋ยวเราไม่ดีคนดูบอมบอก
ไม่รู้ว่าบีมมันยังอยู่หรือเปล่านะบีมมันจะชื่อไอ้แมทธิวอะ
เจอนะตอนนี้หลุดโฟกัสหน้าจอผมไป
ได้ดูเลยกลางได้ดูเลยกลาง
ตอนหลุดกลางมัน
มิสเมโดนอะไรช่วยจะมาบอก
ฟิสฟิสเมเลอร์
ข้างหน้านี่เห็นป่ะ
โดน
แป้งแป้งแป้ง
อีสอีสออนเดอะเดอร์
ลูกนอนอีสนะอีสลูกนอนลูกนอนลูกนอนดีดีเฟิร์สเกต
ไปเลยนอนอีสนะ
เฟิร์สเกตนอนห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเกตนอนเฟิร์สเกตนอนเฟิร์สเกตนอนดาวเฟิร์สเกตนอนดาวเฟิร์สเกตนอนดาวเขาแม่งอยู่ข้างหน้าด้วยอยู่ข้างหน้าด้วยเขาแม่ง
คาเรนคาเรนในเซิร์ฟกันรอ
ระวังบอลมาระวังบอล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 ดีดีรอรอรอลูกนอนลูกนอนลูกนอนเซ็ตเต็มอัพนอนทีมเลยห้าสี่สามสองหนึ่งตอนนี้ตอนนี้จ้าตอนนี้มาตอนนี้มากลับเสามาแล้วกลับเสามาแล้วกลับมา come back come back come back
ทำคำให้เพื่อนกลับหน่อยให้เพื่อนกลับหน่อย
ข้างหน้าด้วยไอ้ซัพพอร์ตโอ้โหโอ้ยเมียบอก
ระวังตีวันช็อตดีนะ
ตอนเบสแท็กห้าสี่สามสองตอนนี้แทงแทงแทงนี้สวยสวยแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมา
เกินสิบวิเกินสิบวิ
ระวังระวังอีนะระวังอีอีอีเข้า
สวยสวยสวยสี่สามสองเกตเกตเกต
อะไรนะ
เกตน้องแทง
อยู่นี่อยู่นี่บอสออนปิงรีเซ็ตสกิลอยู่ออนปิงรีสกิลอยู่มีรถอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะมดที่เมื่อกี้ที่ทางอีนะ
กลับมากลับมากลับมารอนะรอนะเซคันด์เกตลูกนอนอีสนะบนกำแพงบนกำแพงบนกำแพงในห้าสี่สามสองอีบนกำแพงเลยบนกำแพงเลยสับเลยบนกำแพงเนี่ย
สวย
ทำให้เพื่อนรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนนอนตรง
โอเคโอเคโอเคเอลมีแต่ไดเรคชั่นไปเลยครับปีแกนรับได้รับได้รับได้สี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเกตนอนเฟิร์สเกตนอนดาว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 แล้วกลับมาเท้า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 
ๆบอมอีทบอมอีทลงแล้วหมูมาแล้วหมูมา
บอมหลัง
ถอยได้ถอยได้ถอยไปได้ถอยไปได้
เซคันด์เกตนอนทีมตรงๆในห้าสี่สามสองหนึ่งนอนฮิตนอนนอนชงนอนชงฮิตชงขับแม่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 กดลงข้างหน้าด้วยขับแม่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 
บอมยังอยู่
ได้ขวาได้ขวาได้ขวาได้คิวคิวในเราได้คิวคิวการแคิว ดับเบิลยู การให้เราขวายืนได้นะบอลมันไม่เห็นนะคนขอ
มีมอดดูอยู่มีมอดดู ฝั่งอีส
แทงสเต็ปอัพแทงสเต็ปอัพมาแทงสเต็ปอัพขึ้นมาแทงสเต็ปอัพ
เข้ามาเดิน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 เข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา กระจายกระจายขยับเข้าไปแล้วกระจายกระจายบอมบอมอีบอมอี
สี่สามสองไปที่มาไปที่มาบนกำแพงบนกำแพง แล้วกลับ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 เขากลับเขามา
เอา เอาเก็บแล้วเก็บแล้ว เดินเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา เข้าไปแล้วอยู่เพจกลางเพจกลาง กระจายกระจายเข้ามาเพจกลางกระจายเข้ามา
โอเมก้าสเปซสเปซอีสเปซทางขวาสเปซทางขวาจะบอลทางขวานะลูกนอน
ลุงนอนไว้ลุงนอนลุงนอน ดูดีๆดูดีๆนะ
สามสองสองเวทเวท
แทงที่
กลับมาแล้วกลับมา
แทงที่สามมาทางเวสไหน แทงที่สามแทงที่สามมาเล่นเวสแทงที่สาม
เรายิง
แทงที่สามมาเล่นเวส
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สลูกนอนอีสบนกำแพงนะเราอยู่ข้างหน้าด้วยอยู่ข้างหน้าด้วย
สิบวิสิบวิ
คิวการคิวการคิวการ
เอ็นเกสองสิบวิ
คิวการที่บอลอยู่ครับการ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 คิวการ
ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนร่วง
คิวการคิวการ
เฮ้ยคนคนจะคาโชกทำไมอ่ะจะขึ้นมาบนเพจเตาหรือเปล่าพี่
ไม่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 แค่ตรงนี้
หรือไงเอาแค่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
สเปซได้สเปซแถวก่อนเคการคิวการ
ค่อยๆนะ
ด้านทีด้านทีบอกเขาด้านเจตีบอกเข้า
แทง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 มากระจายรอดูไว้แทงมากระจายดูไว้แทงที่สามอยู่ซ้าย ที่สามมาเล่นเวสที่สามมาเล่นเวส
โอ้เดี๋ยววางบนกำแพงบนกำแพง กลับมาแล้วกลับมากลับมาเสากลับมาเสาเซคันเกตรอเซคันเกตลูกเวสเวสตรงเมทในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทีเวทีเวทีตรงเสาเวทีตรงเสา
ยังไม่กลับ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 
กลับเสาเวสกลับสวีมากลับสวีมา
เวสยังไม่เห็นบอมนะ
กลับสวีมาโฮไว้ฮิวฮิวไว้โฮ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 ไว้โฮไว้โฮไว้อยู่ข้างหน้าแล้วโฮอยู่ข้างหน้าแล้วโฮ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 ลูกนอนลูกนอนสเต็ปอัพลูกนอนบริเกตกี่วิ
แคนนอนแคนนอนอยู่ตรงกลางเราเลยแคนนอนอยู่ตรงกลางเพจเสาเสาเสาทางเวสหน่อยเวสของเวส
โอเคลูกนอนนอนตรงห้าสี่สามสองหนึ่งตรงช้างตรงช้างตรงช้าง
บอมไว้เข้า
เดินขวามาเดินขวามาเดินขวามา
อยู่เมดีอยู่เมดี
โอเคเดินขวาทุกคนเดินขวามาเดินขวามา
เอาไปเอาไป
ให้บอลตายคิวมาเลยคิวดับคิวดับสวยแต่ก็ได้เกตโฮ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 ไว้โฮไว้โฮไว้แต่ก็ได้เกตลุกนอนเวสตรงเมดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแทงอยู่นอนเวสตรง
ยังไม่จับยังไม่กลับยังไม่